ผู้ที่จะเป็นอาริยบุคคลระดับหนึ่งก็ตามสองก็ตามสามก็ตามสี่ก็ตาม เป็นโสดาสกิหรือสกิทาหรืออนาคาหรืออรหันต์ ตนเองต้องเป็นผู้รู้ เป็นด้วย ที่ถามมาเมื่อกี้นี้มีประเด็นตรงที่ว่า เป็นนั่นแหละปฏิบัติได้นะบรรลุศีล1 2 3 4 5อะไรอย่างนี้เป็นต้นมาได้จริง แต่ไม่รู้จัก บัญญัติไม่มีปัญญาอย่างรู้อ่านรู้ ในสภาพธรรมต่างๆก็ถือว่า ยังไม่บริบูรณ์ ยังไม่เป็นเต็มตัวยังไม่เป็นแท้ ผู้ที่จะถือว่าเป็นโสดาบันแท้ ก็ต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็น คนที่จะ ถือว่าเป็นสกิทาคามีแท้ก็ต้องรู้ว่าตัวเองเป็น อนาคามีก็เช่นกันก็ต้องรู้ว่าตนเองเป็นเช่นใด มีหลักเกณฑ์อะไรจึงเป็นได้จึงถือว่าเป็น หรือว่าเป็นอรหันต์ ก็ต้องรู้ตัวเองว่าทำไมเป็นอรหันต์เหมือนอย่างกับผมไง คนก็บอกว่าทำไมท่านมาประกาศว่าตนเองเป็นอรหันต์รู้ได้ไงเป็นอรหันต์อ้าวอาตมาไม่รู้อาตมาเป็นอรหันต์อาตมาจะบอกว่าอาตมาเป็นอรหันต์ได้ไง อาตมาก็รู้สิว่าอาตมาเป็นอรหันต์เป็นยังไง อาตมาก็จึงได้ อธิบายลักษณะจิตเจตสิกต่างๆ ให้เห็นชัดเจนว่าอ๋อจิต ตัวนั้นตัวนั้นใช่บัญญัติภาษาของพระพุทธเจ้านี่แหละบาลีนี่แหละ เรียกอย่างนั้นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต่างๆนานา หรือแม้แต่ สัญญา เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะ มนสิการ หรือแม้แต่เจตสิกต่างๆ เจตสิกเวทนาเจตสิกถึง108อย่างนี้เป็นต้น หรือแยกให้ชัดเจน เคหสิตะ เคหสิตะเวทนาหรือเนคขมสิตะเวทนา ที่เรียกว่ามโนปวิจาร18ฝ่ายโลกียะมโนปวิจาร18ฝ่ายโลกุตระ มันต่างกันอย่างไร นะอาตมาก็ได้อธิบายชี้แจงภาษา แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองพูดตามจริงที่ตนเองได้ตัวเองเป็นตัวเองมีไม่ใช่ไปเอาตำรามาพูดเท่านั้น อะไรพวกนี้ก็ยืนยันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเรามีปัญญามีภูมิธรรมมีปฏิภาณปัญญาดี ฟังแล้วก็เข้าใจ และยิ่งคบหาอยู่กับอาตมามาก็ยิ่งชัดเจนโอ้ใช่ท่านเป็นดังที่ท่านพูดท่านพูดดังที่ท่านเป็น ตถาการียถาวาทียถาวาทีตถาการีเนาะ หมายความว่าพูดอย่างไรทำได้อย่างนั้นทำได้อย่างไรก็พูดอย่างที่ตนเองทำได้ ก็จริงทั้งนั้น พวกเราก็จึงไม่มีปัญหาก็เชื่อความจริงตามความเป็นจริงนี้ นะส่วนคนที่เขาไม่เชื่ออย่างไงเขาก็ไม่เชื่อเขาจะไปบังคับกันได้ไงเขาไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ ซึ่งอาตมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรในที่คนเขาไม่เชื่ออาตมา จะไปบังคับเขาโคขืนให้กินหญ้าไปข่มเขาโคขืนให้กินหญ้ามันข่มไม่ได้หรอก ไปบังคับกันไม่ได้ โคไม่กินหญ้าก็มันก็ไปข่มเขาได้มาขวิดเอาตาย ไม่ต้อง มันจะกินก็มันก็กินเองนะมันงี้เป็นต้นคือเราไม่ต้องไป
ครับ
บังคับใครไม่ต้องไปง้องอนใครไม่ต้องไปประหลาะให้ใครมาเชื่อ ให้ใครมาเข้าใจ เขาเข้าใจของเขาเองเชื่อของเขาเองเห็นดีเห็นจริงของเขาเองเขายอมรับนับถือของเขาเอง นี่เป็นอิสระเสรีภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย นะชัดเจน นะนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆของพระพุทธเจ้านี่เป็นเช่นนั้น
ถ้าเช่นนั้น ผู้ใดก็ตามแต่ที่พ่อท่านพยากรณ์ว่า เป็นโสดาบันเป็นสกิทาคามีเป็นอนาคามีหรือแม้แต่อรหันต์หรือแม้แต่เป็นโพธิสัตว์กลับมาเกิด ถ้าเขาไม่รู้ตัวของเขาก็คือยังไม่บริบูรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ยังไม่บริบูรณ์ถ้าเขาบริบูรณ์เขาก็โอ้ใช่ตรงเป้งเลย เท่านั้นเอง นะ
ครับนมัสการครับ
สู่แดนตามขอแทรกหน่อย
ในตอนที่พ่อท่านในตอนที่ท่านอาจารย์หนึ่งถามมา เกี่ยวกับสภาวะที่จิตของผู้นั้นเป็นแล้ว แต่ว่าไม่มีความรู้ว่าตัวเองเป็นเพราะท่านตอบว่า เป็นโดยความไม่สมบูรณ์ พอดีผมก็เจอหลักฐานในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรับรองว่า สภาวะของผู้ที่เป็นแล้วเนี่ยไม่มีความรู้ว่าเป็น พระองค์แยกไว้สองคำครับพระท่าน
อืม
จิตที่เจโตวิมุตติแล้วผู้นี้
อ่า
ได้เป็นแล้ว สิ้นราคะสิ้นความทุกข์ในรอบที่ตัวเองได้ประสบแล้ว
อืม อืมอืม
สิ่งนี้เรียกว่าสัมภวะ
อืม
เป็นการเกิดแล้วเกิดพร้อมแล้ว แต่ว่า ปัญญาวิมุตตินั้นยังไม่พ้นอวิชชา ไม่พ้นอวิชชาก็เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะรู้ว่าตัวเองครบถ้วนแล้ว แสดงว่า อย่างที่พ่อท่านเคยพูดถึงยายของพ่อท่านเองนะแต่เป็นอริยะ
เป็นอาริยะไม่ได้บอกว่าเป็นสุราเป็นอาริยะ
<laughs> เป็นเพราะว่าจิตใจของยายนั้น หน่ายคลายจากความบันเทิงของโลกโลก แต่ว่ายายไม่มีความรู้หรอกว่าเป็นอะไร แต่พฤติกรรมของยายนั้น หันหลังให้กับสิ่งเหล่านี้นะครับผม ก็คือว่า มีภาวะเป็นแต่ปัญญามันไม่สามารถพ้นอวิชชา
ใช่ใช่
ครับผม
คือลักษณะการถือดีเนี่ยเอาคำนี้ซะก่อน ซึ่งภาษาตรงๆก็คือมานะ คำว่ามานะเนี่ย มีสองในคำมานะกิริยาก็คืออุตสาหะ ความภาคเพียรอุตสาหะตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้ได้ดีดังที่เรารู้แล้วต้องการ แล้วจะต้องทำดีนี้ให้ได้นี่ว่ามานะอุตสาหะเขาเถิม มีพลังงั้นด้วย มีคำว่ามานะอุตสาหะภาคเพียรเพื่อที่จะให้ได้ดีนั้นให้สำเร็จให้ได้ ทีนี้ภาคผลภาคเสร็จแล้ว ได้ดีแล้วแล้วก็ยึดดีนี้เป็นตัวเป็นตนยึดดีนี้เป็นเราเป็นของเรายึดดีนี้เป็นอำนาจ ยึดดีนี้ถือว่าใหญ่ว่ายิ่งว่า หลง ก็ยึดดีนี้ นะเป็นลักษณะดีไม่ดีก็เอาดีนี่แหละ ไปข่มคนอื่นเลย จะแสดงออกข่มทางอำนาจบาดใหญ่ทางกายกรรมหรืออำนาจทางวาจา ข่มก็ทางกายกรรมวจีกรรมก็ตาม ก็คือยิ่งหยาบ ยิ่งเป็นการถือดีที่เป็นกิเลสแสดงออกทางภายนอกทีนี้ที่ถามมานี่มันไม่ใช่ลักษณะหยาบอย่างนั้นแล้ว เป็นลักษณะ ภายใน นะมันรู้สึกตัวเองถือดี เข้าใจถูกต้องตรงหรือเปล่า ว่าลักษณะของอาการถือดีเนี่ย มันมีดีนั่นแหละแล้วเราก็ยึดถือตัวดีนี้เป็นอำนาจในตัวเรา ถ้าแสดงออกหยาบก็อย่างที่อธิบายเมื่อกี้ถ้าไม่แสดงออกหยาบก็อยู่ข้างในวับแวมแวมแล้วมันยังมีอาการก็ตามจริงที่มันมียังมีแรงๆอยู่ข้างในอยากแสดงออกนะแต่ว่าสะกดมันไว้ อย่าไปแสดงออกไปข่มเขาทางนอกมันไม่สวยมันไม่เท่ เอาเท่ๆดีกว่าไปแสดงออกเตะท่าเหมือนอย่างเอาระบุดุอรหันต์เลยเหมือนมันไม่มีแล้วอะไรก็แล้วแต่ ก็ได้ ก็ดีเป็นการกดข่มแต่ต้องรู้ด้วยปัญญาและดีจริง รู้ด้วยความเฉลียวฉลาดปัญญาธรรมจริงๆเป็นปัญญาที่รู้ว่า ไอ้ลักษณะพวกนี้เนี่ย ต้องแยกออกว่าไอ้ดีน่ะดีละเราได้ดีแต่อย่าเอาดีเป็นเราหรือยึดดีเป็นของเราแล้วก็เอาดีของเราดีเราเนี่ย ไปที่ได้ข่มคนอื่นไปบังคับคนอื่นไปใช้ เบียดเบียนผู้อื่น ดีของคุณได้ก็ดีแล้ว ถ้าเรายังยึดดีนี่เป็นอย่างนั้นอยู่มันก็ยังเป็นภัยเป็นพิษ ยังเป็นวิบาก เอาดีก็ดีแล้วไม่ต้องเอาดีไป ข่มใครไม่ต้องเอาดีไป เบียดเบียนใครไม่ต้องเอาดีไปที่ได้ทวงหนี้ทวงบุญทวงคุณของใคร ใครเห็นก็แล้วแต่ว่าเรามีดีแล้วก็เคารพยกย่องนับถือดีนี้เองโดยอิสระเสรีภาพ ไม่ต้องไป อ้างอิง เลาะและเล็มให้เขาบอกความจริงได้ เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สิทธิของเขา อย่างอาตมานี่พูดจังเนี่ยพูดบอกความจริงยืนยันย้ำ จนกระทั่งเขาไม่เชื่อว่ามันจะต้องมาบอกอะไรมันอวดอาตมาก็บอกว่าไม่ใช่อาตมาไม่ได้มีตัวนี้มาซับซ้อนน่ะ ที่อาตมาบอกว่าอาตมาเป็นอรหันต์อาตมาเป็นโพธิสัตว์อาตมาระดับนั้นอาตมายิ่งใหญ่ขนาดนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ อาตมาย้ำยืนยันเพราะว่าต้องการให้รู้ครบทั้งภาษาหยาบ ทั้งภาษาละเอียด ต้องการให้รู้ครบหมดเลย และแสดงออกตามความเป็นจริงของอาตมา และให้ครบ ครบเลยว่าแรงก็แรงด้วย ให้เห็นเลยว่าแรง แต่แรงออกไปนี่ไม่มีจิตอกุศลเลย จิตอกุศลแม้นิดแม้น้อยก็ไม่มีซึ่งมันเป็นสภาพย้อนแย้งว่าแสดงออกนี่เหมือนแรงๆธรรมะของพระเจ้านี่ต้องไม่แรงไม่เบาสุภาพเรียบร้อยเรียบๆง่ายๆ เบาละหุตา แรงไม่ได้ ซึ่งไม่จริง แรงก็คือแรง มันตรง ถ้าอันนี้มันแรงก็แสดงออกแรงๆให้เห็น อันนี้มันกลางๆก็แสดงออกกลางๆให้เห็น อันนี้มันเบาก็แสดงเบาๆให้เห็นตรงทั้งนอกทั้งในตรงทั้งตัวมันเอง มันจะได้ไม่งงจะได้ไม่สับสน ทุกอย่างมันก็ตรงอาตมาเป็นคนตรงตรงอย่างนั้น นะ เนี่ยมันยากตรงนี้ เพราะงั้นจึง อาตมาไม่สงสัยหรอกนะที่คนไม่เข้าใจแล้วก็ยังเข้าใจผิดด้วยเพราะว่า มันเป็นจริงอะเขายังไม่มีตัวอย่าง มันตัวอย่างของจริงมันหมดไปแล้ว แล้วนอกจากหมดไปแล้วยังไม่พอไปเข้าใจตัวอย่างของเทียมหรือของเก๊ มาเป็นของจริงซะอีกยึดอย่างนั้นเลยยึดอย่างยึดมั่นถือมั่นด้วย ว่าอย่างนั้นจริงไอ้อย่างของอาตมานี่ไม่จริง อย่างนี้เลยเป็นต้น มันก็เลยยิ่งยาก ยิ่งยากยิ่งเอ้า ยากก็จำเป็นเพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นี่เพราะยุคนี้มันไม่มี อาตมาถึงมาเกิดมาถึงบอกว่าอาตมาคราวนี้แม่หัวเดียวกระเทียมลีบ มีคนเดียว เรียกหาผู้พี่ ก็ไม่มี เรียกหาผู้น้อง ก็พูดไปก็ยากอีกแหละ ผู้น้องก็พอมีอยู่ บางทีก็ไปยืนยันว่าเป็นน้องก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็เอ้า ก็ต้องพูดไป อธิบายไปเรื่อยๆนะก็พอเป็นไปแล้วก็มีผู้ช่วยกัน จริงๆแล้วผู้ที่ช่วยกันทางธรรมะนี่แกนของศาสนาพุทธเมืองไทยเนี่ย มีกันเยอะ นะเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธมาตั้งแต่อ่อนแต่ออก และก็เป็นพุทธที่ ดีที่ถูกต้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไร และก็พัฒนามาเรื่อยๆซึ่งมันช้ามาก่อนจนกระทั่งมาถึงยุคนี้แล้วก็ มีโพธิสัตว์มาอุบัติ แต่มีโพธิสัตว์ที่แสดงตัวมีพลังของความเป็นโพธิสัตว์ที่แสดงออกให้ อย่าง เต็มรูปเต็มนาม อย่างครบรูปครบนามทีเดียว ก็ มาถึงยุคนี้แล้วยุคครึ่งของพุทธศาสนาของพระสมณโคดม 2,500 กว่าปี มันก็เป็นของมันน่ะสัจจะมันจะต้องถึงกาละถึงเวลาด้วยแล้วก็มีสภาพความเป็นจริงที่ต้องลงตัวนะไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันบังเอิญมันจะต้องมาไม่ใช่ทุกอย่างมันจะต้องลงตัว สิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดจะต้อง สมบูรณ์ทั้งรูปทั้งนามทั้งองค์ประกอบทั้งเหตุปัจจัยต่างๆครบถ้วนในตัว มันถึงจะเป็นความจริงและถึงจะมีพลัง ที่จะดำเนินไปได้ นะเพราะงั้นถึง ยุคนี้ก็ยังมีความจริงนี้เป็นไปได้ นะอาตมาทำงานมาถึง50 ปีแล้ว ทำงานมาถึง50 ปีแล้ว ถ้าอาตมาทำงานไปถึง80 ปี ที่จริงพระพุทธเจ้าทำงาน45 ปี แล้วท่านก็ปรินิพพานเป็นปริโยสานไปแล้ว ท่านทำงานอายุ35ถึง80ก็ ปรินิพพาน45 ปี อาตมาทำเกินท่านมา5 ปีแล้ว ท่านทำ45อาตมาทำมา50แล้ว ยังจะต้องทำไปอีก ก็ น่าจะไม่ต่ำก็ ท่านทำมา45พระพุทธเจ้าอาตมาคงจะต้องทำถึง90ถ้าทำ45มา อาตมา คงจะต้องทำถึง90 90นี้ทำมา50แล้วก็คงจะต้องทำไปอีก40 ปีเป็นอย่างน้อย
ครับพระท่านครับ
ว่างั้นนะตั้งใจนะแต่อย่าประมาทนะ
ครับผม ครับ จากคำถามของคุณฟังฝนนะฮะ ดีซะว่าเขาไม่ได้ถามวิธีแก้เรื่องมานะ เพราะว่าผมเห็นว่า กิเลสมานะหรือมานานุสัยนี้ มันเป็นมาตั้งแต่เราเป็นสัตว์มาแล้วนะครับพ่อท่าน
ใช่
เพราะว่าในสัตว์เองก็แสดงมานะให้คนเห็นเหมือนกัน
โอ้ทั้งนั้นเลยมันไม่รู้ตัวหรอกว่ามันแสดงมานะมันไม่กลัวตายด้วยนะ
ครับ ครับ
มันมานะมันถือดีของมันไม่กลัวตายด้วยนะสัตว์เนี่ยน้อยที่มันจะกลัวตาย
ครับ หรือแม้แต่เด็กเกิดใหม่ที่พอจะรู้เรื่อง มันยังไม่ได้แสดงออกฮอร์โมนเรื่องกามยังไม่ทำงานแต่ว่ามานะของเด็กเนี่ยแสดงออกแล้ว
อืม อืม
โดยการ เด็กจะรู้ว่าคนนี้จะไม่ให้อุ้ม ไม่สนด้วยไม่คุยด้วย อย่างนี้พวกเราก็รู้จักใช่ไหม
เออ
ครับผมนั่นแหละคือมานะนี่ติดอยู่ในสันดานลึกมากพอสมควรครับผม
อืมใช่
วิธีแก้ก็เพราะท่านถึงได้สอนยากมาก
อืม
อันนี้ ก็
ก็ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ทำไงได้นะมันเป็นแกนหลักมันเป็นเรื่องที่ นะที่ลึกซึ้งยากเย็นก็ทำเพราะว่าสิ่งที่ของพระเจ้าพาทำเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกมันยากแต่มันสุดยอดมันประเสริฐสุดยอดละนะ
ครับผม
อันนี้เป็นหลักสูตรของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ใช้ทฤษฎีของท่านเลย ว่าถ้าท่านสิ้นไปแล้ว ศาสนาก็จะดำเนินไปได้ ไม่ใช่ว่าท่านสิ้นแล้วประเดี๋ยวก็ฝ่อแล้วประเดี๋ยวก็หมดแล้วไม่ใช่ นะเป็นลักษณะของทฤษฎีของศาสนาพุทธเลย โดยการสร้างผู้อื่นที่ท่านใช้สำนวนว่า มารมาอาราธนาให้ตาย ท่านก็ยืนยันว่ายังมารเรายังไม่ตาย จนกว่าเราจะสถาปนา ให้ พวกสาวกทั้งหลาย
ครับ
พวกที่ได้ฟังธรรมะสาวกแปลว่าผู้ได้ฟังธรรมะ ผู้ได้ฟังธรรมะแล้วจะต้องเข้าใจธรรมะและเอาไปปฏิบัติ จนกระทั่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแสดงจำแนกเปิดเผย อธิบาย จนปรับประวาทะ กับ ผู้อื่นๆปรับประวาทะแปลว่ามีวาทะอื่น
ครับ
ประนี่คือว่า อื่นปรับประวาทะ ก็คือ อุปวาทะปวาทะวาทะของผู้อื่นเนี่ย นะที่เขามาท้วงมาติงมาค้านมาแย้งมาอะไรก็สามารถที่จะ เป็นภาษาไทยเนี่ยปรับนี่แหละปรับประวาทะปรับให้คนอื่นเขา ชัดเจนเห็นแจ้งเข้าใจจนกระทั่งเขา
สมาธิตาม
สมาธิหรือยอมรับ ถึงแม้ว่า จะ เป็นสมาธิที่ยังไม่ได้ทีเดียวแกจะต้องจำนนต่อเหตุผลหลักฐาน ต่างๆนานาว่าที่พระพุทธเจ้าท่าน เสนอว่าอันนี้อย่างนี้อันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ดีกว่าอันนี้ อย่างจำนน จนเขาจำนนได้ ท่านเองท่านทำอย่างนี้ท่านก็จะต้องสอนสาวกให้สามารถทำได้อย่างนี้ก่อนเราจึงจะตาย เราจึงจะตาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้น พูดกับมาร อย่างนี้เป็นต้นแล้วท่านก็ทำจนสำเร็จ นี่แหละคือสูตรทฤษฎีของพระพุทธเจ้า ชั้นเดียวกันอาตมาก็เหมือนกัน อาตมาก็ดำเนินแนวทางเดียวกันกับของพระพุทธเจ้าก็พยายามที่อาตมาเองพยายามลากสังขาร ของพระพุทธเจ้าท่านไม่ลากสังขาร แม้แต่กลับท่านก็ ตายก่อนกลับพูดกันง่ายๆ
ครับ
ท่านก็ตายก่อนกลับนี่เป็นต้น ท่านไม่เหมือนอาตมาอาตมาต้องลากเพราะอาตมาไม่เชื่อว่ามันจะเก่งอะ ไม่เชื่อว่าจะเก่งจนกระทั่งว่าพวกคุณแข็งแรงแล้ว ตายได้แล้ว อาตมาไม่เชื่อว่าตัวเองจะเก่งได้ถึงขนาดนั้นพวกคุณจะรับรอง ก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่หรอก อาตมาเชื่อตัวเองมากกว่า ว่าพวกคุณเอาเถอะพ่อท่านตายได้แล้ว ผมพวกดิฉันจะ
แข็งแรงแล้ว
นำพาไปเองแข็งแรงแล้ว หรือพวกคุณรับรองไหม อ้าวก็ไม่รับรองอีกเห็นไหมก็ตัวเองก็ยังไม่รับรองแล้วอาตมาจะไปตายลงได้ยังไง
เออ
ใช่ไหมมันก็จำเป็นเพราะงั้นจึงพยายามจะ ทำมันมีผลดีที่อาตมาพยายามลากสังขารไปเนี่ย มีผลดีคือการพิสูจน์ธรรมะ เป็นการยืดอายุขัยตนเองได้ด้วยเหรอ การยืด คือหมายความว่าท้าทาย พญามัจจุราช ท้าทาย เจ้าแห่งความตาย เขาจะให้ตายแต่ยังไม่ยอมตายเนี่ยท้าทายได้ด้วยเหรอ นะพูดเป็น รูปธรรมพูดเป็น
ครับ
บุคลาธิฐาน
ครับ
ท้าทายเจ้าพญามัจจุราชได้ด้วยเหรอ ได้ ศาสนาพุทธเจ้านี่ท้าทายได้ ท้าทายพญามัจจุราชได้ คือมัน ถึงเวลาตายแล้วล่ะควรตายแล้วซึ่งอาตมาก็เคยพูดก่อนที่อาตมาจะอายุ72อาตมาก็บอกว่าอาตมาเนี่ยอายุ72ก็ถึงกับ จะต้องตายอายุขัย72แต่ก็เห็นว่ายังทำงานศาสนายังทำได้อยู่ตอนนั้นก็ยังแข็งแรงอยู่72ยังไม่ควรตายนะ ก็เลยภาคเพียร ตามคำสอนพระเจ้าก็พยายามทำความเข้าใจ ที่พระพุทธเจ้าบอกโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยจะทำให้ยืดอายุได้ โพชฌงค์เจ็ดได้ทำให้ยืดอายุได้ก็ศึกษาอ๋อจะต้องมีโพชฌงค์จะต้องมีสติสัมปชัญญะปัญญาสรุปแล้วก็คือ จะต้องพยายามตื่น พยายาม วิจัยธรรม ด้วยความภาคเพียร ให้มีปิตินำ
อืม
ฟังให้ดีนะพอเข้าใจขึ้นแล้วนะ
ครับ
เนี่ย ให้มีปิตินำให้มีความยินดีให้มีความ
เป็นปมุชชะ
พอใจชื่นชอบปิติยินดี นะมีปิติยินดีปิติแล้วก็ ทำความสงบซ้อนปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ปิติกับปัสสัทธินี่มันเป็น static กับ dynamic ปิติเป็น dynamic
ครับ
ปัสสัทธิเป็น static
ครับ
ทำรูปนามทำสภาพพลังงานสองบวกลบ ซึ่งเป็นพลังงานต้นตอของทุกอย่างตั้งแต่นิวเคลียส ให้เก่งขึ้นปิติกับปัสสัทธิแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นปิติปัสสัทธิปิติปัสสัทธิ จนกระทั่งสามารถเป็นสมาธิ
ครับ
สองจิตเนี่ยตั้งมั่น ทั้งกระแสบวกกระแสลบ ทั้ง static ทั้ง dynamic แข็งแรงขึ้นสองขาเนี่ยสองขาเนี่ย มันก็จะเก่งขึ้น เป็นจิตที่เก่งทั้งบวกและลบเป็นจิตที่เก่งทั้งเจโตและปัญญา dynamic คือปัญญา static คือเจโต
ครับ
จนกระทั่ง เก่งจริงเป็นมุทุภูตธาตุที่เจริญยิ่งเจริญยิ่ง ขยายฌาน ฌานที่สี่เป็นอุเบกขาคือกิเลสหมดยิ่งกิเลสหมดจิตยิ่งอยู่ในอำนาจ สามารถยังจิตไปในอำนาจได้ มีวสวัตตีจึงสามารถที่จะปรับจิตปรุงจิตทำจิตให้มีอัตราการก้าวหน้าเป็น สัมประสิทธิ์ เป็น coefficient เป็นสัมประสิทธิ์เป็น สภาวะ อัตราเร่ง
ฮะ
เป็นภาวะ อัตราเร่งเกินคูณเป็นยกกำลัง อัตราเร่งมันปฏิภาคทวีจากคูณเป็นยกกำลัง เพราะพลังงานจิตตัวที่เป็นได้เป็นมุทุภูตธาตุที่มีสองสภาพคือบวกลบหรือว่าเจโตกับปัญญาเนี่ยทำงานร่วมกันเป็นพลังนิวเคลียสเป็นพลังปรมาณูเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ มันได้จริงๆมันจึงช่วยให้จิตเกิด บทสมาธิเจริญสมาธิของพุทธเป็นสมาธิสะอาดจากตัวที่มันทำให้เสียหายคือกิเลส ล้างได้เท่าไหร่มันก็ยิ่งมีพลังสูงมีพลังสูงมีพลังสูง ตามที่ทำได้จริงตามลำดับตามลำดับตามลำดับ สมาธิที่จิตสะอาดจากกิเลสเป็นอุเบกขา เป็นบริสุทธิ์จากกิเลสทำอีกโดยทฤษฎีนี้ซ้อนซ้อนซ้อนเป็นปริโยธาตาสั่งสมลงเป็นมุทุภูตธาตุเป็นธาตุสองที่เจริญเจโตปัญญาเจโตปัญญาสูงขึ้นอีกแล้วเราก็ทำขึ้นอีกกรรมัญญากรรมัญญาสั่งสมกรรมเพราะฉะนั้นต้องขยันกรรม ขยันทำ กรรมคือการกระทำ อย่าไปท้อแท้อย่าไปเหนื่อยหน่ายอย่าไปขี้เกียจ นะอย่าไปขี้เกียจ เพราะคนที่ไม่ขี้เกียจเห็นความก้าวหน้าของกรรมของการกระทำที่ดีมีประโยชน์ และ ในภาวะสองเห็นแก่ตัวก็ยิ่งลดความเห็นแก่ตัวได้มากขึ้นขยันเสียสละเพื่อผู้อื่นก็ยิ่งเพื่อผู้อื่นได้มากขึ้น ตัวเองลดลงเพื่อผู้อื่นได้มากขึ้นตัวเองลดลงเพื่อผู้อื่นได้มากขึ้น มันก็มีแต่ปิติมีแต่กำลังที่เห็นความเจริญเห็นความก้าวหน้าเห็นความ เสร็จแล้วปัญญาที่เฉลียวฉลาดนั่นแหละละล้างกิเลสหรือละล้างตัวตน ปัญญาเนี่ยจะมีปฏิภาณรู้จักกิเลสรู้จัก ลดกิเลสและรู้จักการยึดตัวตนรู้จักการลดตัวตน ปฏิภาณปัญญาของพระเจ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างนั้น
ครับ
มันลดลงลดลง มุตุบุตธาตุก็ยิ่งสูงกรรมัญญาก็ยิ่งสูงเจริญ ประภัสสรคือจิตมีแต่ตัวเจริญเจริญเจริญปะภะสระเนี่ย ปะ เป็นตัวตั้งของการเจริญทั้งหมดตั้งแต่กะขะคะ งะงะจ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 ะยะตะระนะตะทะระนะปะภะพะพะมะเนี่ย พอมาเจริญในตัวนี้ก็ปะภะพะพะมะ ปะภะ แล้วก็มีสระสองสอกรอเป็นพลังงานเศษวรรค ยะระระสะ ตัวที่สองกับตัวที่ ห้า แน่อาตมาอธิบายก็เร็วไปนิดนึงนะ
<laughs> ครับ
พยัญชนะเศษวรรคเนี่ยเป็นพลังงานหลักสองกับหลักห้า โอ้โหคูณกัน2 5เป็น10 2 5เป็น10 2 5เป็น10 2 5เป็น10
ครับผม
ขออภัยที่ อาจจะ ลัดหน่อยเร็วหน่อย นะที่อาตมาบรบกูนานพวกที่ชอบพยัญชนะพวกนี้ก็ฟังไว้ก่อนเพราะมันเป็นเรื่องลึกเป็นเรื่องยากเรื่องพยัญชนะนี่แต่ว่าอาตมาก็ปูไปเรื่อยๆ
ครับผม
ให้ฟังเป็น